ว้าว นี่ก็คือจุดแลนด์มาร์คของประเทศไทยครับพี่น้อง ไอคอนสยาม จำลองมาอย่างสวยงามเลยครับ บางกอกซิตี้โมเดล สบายดีพี่น้อง ขณะนี้บ่าวแดงยืนอยู่ ภายในสวนป่าเบญจกิตินะครับ ถนนพระรามสี่ มื้อนี้สิพามาเที่ยวเบิงกรุงเทพเมืองจำลองเด้อพี่น้อง นี่คือภายในโรงงานยาสูบเก่าครับ พิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติ นี่ครับสิพาเบิง Bangkok City Model นี่ครับ มีเวลาเปิดปิดนะครับ เปิดให้เข้าส้ม หยุดถูกวันจันทร์ครับ เป็นรอบๆไปครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในกันเนาะครับ ก่อนที่เข้าก็ต้องลงชื่อผู้เยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้เราลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ว้าว ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ติดแอร์อย่างดีนะครับ อันนี้คือเมืองจำลองนะครับ กรุงเทพมหานครพร้อมแสงสีเสียงนะครับ นี่ครับ ฝรั่งตัวน้อยให้ความสนใจครับ มาเริ่มจากฝั่งกรุงเทพนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือ ย่านสีลมนะครับ อันนี้คือตึกมหานคร เห็นบ่พี่น้อง ตึกมหานครนะครับ ฝรั่งต่างชาติให้ความสนใจ <laughs> เป็นการจำลองกรุงเทพมาไว้หมองนี้เด้อครับนี่ ให้เฮาได้ศึกษานะครับ มี คิว อาร์ ให้สแกนครับ เพื่อเบิ่งส่วนขยายจุดนั้นจุดนี้นะครับเนาะ <laughs> ฝรั่งหน่อยให้ความสนใจ อันนี้ก็คือตรงที่เฮาอยู่ได้ครับนี่ อันนี้ก็คือ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ อันนี้ก็คือทะเลสาบ สวนสิริกิติ์ครับ ข้างหลังก็เป็นสวนป่าเบญจกิติครับ ตอนนี้เฮาก็สิยืนอยู่ประมาณ มองนี้ครับเฮายืนอยู่ นี่ครับตอนนี้เบาแดงกำลังยืนอยู่มองนี้ครับ ภายใน อาคารนี้เนาะครับเนาะ อันนี้คือตึกสามหลัง ของ ฝั่งทาง ถนนรัชดานะครับ <laughs> ฝรั่งถ่ายรูป <laughs> มองได้แน่เด้อนี่ก็บ่ฮู้ ฮู้แต่จุดใหญ่ๆเนาะครับเนาะ เป็นวูบมานี่ นี่คงสิเป็น สถานีแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนะครับ ไปทางประตูน้ำครับพี่น้องสิเห็นตึกใบหยกครับ จุดใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็คือตึกใบหยกประตูน้ำนั่นเองครับ มาทางนี้ ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ครับพี่น้อง เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ <laughs> โอ้แต่ตึกสำคัญสำคัญครับ อันนี้ก็คืออนุสาวรีย์ชัยครับ อนุสาวรีย์ชัยพี่น้องเจอแล้ว นี่ครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อันนี้ก็คือสิเป็น ลานพระรูปทรงม้าครับพี่น้อง ลานพระรูปนะครับ ไปทางหุ่นครับลานพระรูป พี่น้องเห็นตรงกลางสีฟ้าๆนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คือแม่น้ำเจ้าพระยาจำลองครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็คือฝั่งธนบุรีครับ อันนี้คือฝั่งธนเด้อครับนี่ สิเห็นสะพานแขวนนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทาง กรุงเทพก่อนนะครับ โอ้ละครับอันนี้ป้อมพระสุเมรุครับพี่น้อง อันนี้ถนนพระอาทิตย์ครับ มาทางนี้คงสิเป็นสะพานพระนางเก่านะครับ ไปสนามหลวงครับพี่น้อง นี่คือสนามหลวงครับ มองเที่ยวนะครับ มองเที่ยวสนามหลวง อันนี้ก็คือวัดพระแก้วครับ วัดพระแก้ว ต่อมาทางนี้ก็คือ พระบรมมหาราชวังนะครับ โอ้นะครับพี่น้อง มาทางนี้ก็คือวัดโพนะครับ นี่ครับวัดโพ มาตรงนี้ก็คือท่าเตียนนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ ฝั่งกรุงเทพอยู่นะครับ เลาะริมเจ้าพระยาครับพี่น้อง นี่ก็คงสิเป็นโรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับ ตรงข้ามกับไอคอนสยามครับ อันนี้คือสถานี ตากสิน สถานี บี ที เอส นะครับ ย่าไปพูน ก็จะเห็นตึกมหานครอีกแล้ว เดี๋ยวเราสิมาฟังทนครับพี่น้อง นี่ขามาฟังทนแล้วครับ นี่ครับที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของกรุงเทพประเทศไทยนะครับไอคอนสยาม ไอคอนสยามจำลองเด้อพี่น้องมองนี้ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งธนแล้วนะครับ เลียบเจ้าพระยา อันนี้ก็คือสะพานพุทธครับพี่น้อง สะพานพุทธมานี่ก็คือ วัดประยูรครับ เลียบเจ้าพระยามา อันนี้คือวัดกัลยาณมิตร ฟังที่ก็มาจุดสำคัญอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง ที่ท่องเที่ยวยอดฮิตวัดอรุณนั่นเอง วัดอรุณครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้คงจะเป็นวัดระฆังนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลศิริราช ข้าม กวางใหญ่นะครับเห็นได้อย่างสุดยอดเลยครับ แผนที่โมเดลกรุงเทพประเทศไทยนะครับ อ๋อเห็นผู้ว่าอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับผู้ว่า อืมแต่มือผู้ว่าหน่อย อย่างบรรยากาศแอร์เย็นๆนะครับ นี่คือ เมืองจำลองกรุงเทพมหานครเด้อครับ นิทรรศการแบบจำลองเมืองกรุงเทพมหานคร บางกอก City of Model นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้า สบายดี